ប្រូប្រូមួយមួយសិនប្រូពីរដាក់ឈាមដាច់អស់តែនៅមួយទៀត
ជួយលេខបានដែរបួននេះ
អឺ
បួនបួនដល់ណាកែបាញ់ឆើទៅ <laughs> គួយមើលហើយ
ប្រូលេខពីរទៅលឿនអស់
ម៉ែខ្មែរហ្នឹងប្រុស
ដឹងទេតែថៃដែរ
នៅប្រុសនៅនេះប្រុសនេះវាឡើងមកនេះ
អូអឺ
អូមកធីមវាពេញមួយរយ
បែនបានមែន
មកធីមពេញហ៎
បែនតាណាក៏មិនរួច
តាដើក្រោយ
ក្បាល
ខ្ញុំលើកទៅសាខ្ញុំលើកអត់ចូលក្បាលហង
ទីសងលើកដៃយើងលវិសលើកទៅវិញរួចទៀតបែកក្បាលទៀត
នៅមកធីមហ៎
ចូលបួតអស់
ណែរៀបរនៅមក ធីមណា
ដឹង នៅថៃនៅខ្មែរលេខពីរ
មិនដឹងហងប្រុសក្បាលម៉ែអឺចូលក្បាលទាំងអស់ហើយ <laughs> ប្រដើមក จงกบ้าที่โอ้โห รัดเอ้ยมา โอ้ตั้งอ๋อมาทีมทีมเนี่ยไอ้
แน่นอนนะนักเล่นนักเล่นទូរស័ព្ទนักเล่นยังไงเนาะ
คอมพิวเตอร์ดังโบร ละห้าไหม
ទូរស័ព្ទមែនទេទូរស័ព្ទ
โทรศัพท์ไม่ละห้าจังตี
ប្រូប្រយមើលតែកវិសកវិសបងកវិសកំភ្លើង
นั่น
អូ
โยโยจากวัดดื้อดิ
មើលមើលតែដកកំភ្លើងរត់កវិសមែនតែទូរស័ព្ទមួយមួយណាអានេះមែន
លេងទូរស័ព្ទក៏មិនទាន់ទេមកឡើងបួនអ្នកពេញហ៎
เก่งมากเลยเบอร์สอง
โอ้สุดยอดเลยพี่ คนนึงมาแล้วพี่ โอ้ อยู่คนนั้นก็ยังไม่ตายเลย โอ้ ก็ไปก่อละห้าเรา
สุดยอดเลย
มาใช้เลยนะมันจะว่า
เก่งมาก
บุญเปลี่ยน ไอ้ไปอันโตเลย
โอ้ ยินดีต่อพูดยินดี
เรากว่าอีก
แต่นะ
โอ้พี่มาเลยคนนึง
คน สี่ สิบสอง แล้วสำหรับนี้
รอเลยมื่อมาใช่ไหมบร
นะ
ก็มาใช่ไหม
จะจะมือกอดกัน
โอ้
ความยากตอนนี้ อ๋อ เล่นเล่นคอมกี่ปีแล้วพี่ เล่นคอมกี่ปีแล้ว กี่ปีแล้ว ฮะ ห้าเดือน ยิงไวเลย โอ้โห พูดแต่เลย
พี่มาแล้ว
แน่นอน ครับ ได้ได้ โอ้โห
โอ้
แล้วแต่ที่
โอ้โหมาทิ่มเลย
คนกัมพูชา โอ้ กัมพูชาครับ มัน มาครับกัมพูชาทั้งหมดประมาณ หนึ่งกับเธอ ครับ หายาก่อน ที่ต้องมาก่อน
รันรับเพียงมันจะวาง คืออะไร นี่เรียกอะไรเนี่ย มันนั่น ได้ไหม
อะไรนะพี่ ไม่ครับ ครับ เล่นโอ้ถ้าเวลาเล่นใช่ไหมไม่มีเพื่อนก็เล่นเป็นคู่เลย สี่คนก็ไปเลย ไอ้นี่เพิ่งผมเพิ่งเล่นเล่นได้ประมาณสิบวันเอง ที่ของเก่าผม ชอบ ไปเล่นแล้วเอากลับมาตาม
ได้
ดีของเก่า
เจ๊บ้าเลย
ซื้อด้วย
เจ๊บ้า
จริงๆ
ต้องงอกคืออะไร เล่นโต้เลยมันเลย
ทำงาน
จะมาเขียนเรื่องของเรา
จะคือไอ้ดี ตามลักษณะผู้ชายอ่ะ
ตัวเราอยู่ตัว
จะใช่จะใช่จริงว่า เวลายกปืนยิงอะ กลางกลางคือ
เนี่ยจะมากับไหน เนี่ยเฮ้ย
โอ้โห
ไป ไม่อยู่แล้วหัว ตายหมดเลย
เรื่อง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 เนี่ย จะไม่เต็มเลยนี่เลยโยน
โหดโหด
ดูสเต็ปการเล่นมันไม่ใช่โปรแล้ว
คุณคุณคุณ
นะ
โอ้
ประกอบต่อ
โอ้พี่ที่นึงพี่ที่นึง
นั่นแหละ
โอ้โหย ไม่ใช่ละ
ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
นั่นแหละมัน
บุญเนี่ย
พุ่งต้นเนี่ย
ไม่ไหว
บรใช่ไหมบร
ใช่ใช่แต่บรรลุไอดี ล่างด้วย
โอ้
โอเคครับ ผมก็จบคลิปกันไปแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้แบบสุ่มทีมเล่นนะครับ โอ้เขาเขาเขาเล่นตึงอยู่นะผมว่าแต่เขาตายแบบตายไปทีละคนไงแต่แต่ผมคนเดียวอะ เวลาผมยิงหัวเนี่ยเขาก็ชอบร้อง <laughs> ร้องเวอร์ เขาเขาไม่ได้ว่าผมโปรนะเออแต่ผมสุ่มมาหลายทีมแล้วเขาว่าผมโปรนะ แต่ทีมเนี้ยเขาไม่ว่าผมโปรนะครับ เขาว่าผมตึงไง โอเคครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณดู ไปแล้วครับ